สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมาแจ้งเพื่อนๆข่าวดีนะคะ ก็คือใหม่ติดอันดับแล้วนะคะ ได้ top ยี่สิบสาม ค่ะ ทุกคนตบมือ ได้แฟนไซน์กับน้องแบมแล้วในวันที่ สอง ธันวาคมนี้ ซึ่ง ซึ่ง แกดีใจมากนี่เป็นแฟนไซน์ครั้งแรกของแม่เลยลูกแม่ดีใจดีใจมากดีใจมาก แต่ก็คือ แต่ก็คือแบบมันคือแบบเป้าหมายของเราอีกหนึ่งเป้าหมายพอยหลักจริงๆที่แบบว่าเราอยากจะไปพูดคำพูด ความในใจของเราที่มีต่อน้องให้น้องได้รับรู้ได้รับฟังว่าแบบหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างน้องคือแบบเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตทำให้เราอยากแบบมีแรงที่จะแบบรักษากับโรคที่เราเป็นอยู่แล้วก็อยากให้เราหายใจอยาก มีกำลังใจในการหายใจของในทุก ๆ วัน จริง ๆ คือแบบอยากคุยกับน้องมากตื่นเต้นมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่สนับสนุน support แล้วก็เป็นกำลังใจให้ใหม่แล้วก็ร่วมกันลุ้นกับใหม่ว่าเออใหม่จะได้เป็นหนึ่งในผู้โชคดีไหมสรุปแล้วก็คือได้ติด top ยี่สิบสาม แล้วนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งอยากจะบอกเลยว่าทุกคนเลข ยี่สิบสาม นี้เป็นเลขที่สวยมากแกเรา คือเลข ยี่สิบสาม อันนี้มันเป็นเลขที่เป็นเลขวันเกิดของใหม่ด้วย ซึ่งคือเลข ยี่สิบสาม ซึ่งแบบแกซายครั้งแรก เราได้เลขวันเกิดคือ สอง สาม แกตบมือ ฉันดีใจมาก ฉันตื่นเต้นมาก คือสองธันวานี้ก็คือเจอกันแล้วได้เจอกันแบบ ตื่นเต้นจริงๆ ตื่นเต้นจัด ตื่นเต้นแบบ ตื่นเต้นแบบหาชุดไปสี่ห้าชุดแล้วตอนนี้ <laughs> ตื่นเต้น แกแบบ มันตื่นเต้นแบบ ไม่รู้จะยังไงอะพวกแกคือแบบ <sighs> ตื่นเต้นมากๆจริงยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็นี่เป็นการซายครั้งแรก <laughs> จะพูดวนไปทำไมแต่นี่คือการซายครั้งแรกกับน้องแบมแล้วก็แบบตั้งแต่ติ่งมาก็คือเป็นการซายครั้งแรกกับแบบสมาชิก member ใน GOT seven จริงๆซึ่งน้องแบมก็คือเป็นบุคคลท่านแรก เป็นคนแรกที่เราได้ถ่ายรูปกับน้องแบมแบบใน member ทั้งเจ็ดแล้วก็เป็นคนแรกที่เราได้ซายด้วย แล้วก็แบบเป็นลูกคนแรกที่แบบเราก็รักเขามากๆตื่นเต้นอะยังไงขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ สงสัยเลข ยี่สิบสาม นี้จะเป็นเลขนำโชคของเราหรือเปล่า <laughs> ยังไงขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มาแจ้งข่าวดีทุกคนแค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย